คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังได้ค่ำเข้าคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณแม่ปราณีบุญญฤทธิ์รับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณแม่ปราณีบุญญฤทธิ์มาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณแม่ปราณีบุญญฤทธิ์จงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณประเทืองมิรินทางกูลศรัทธาของคุณรัตนาเยี่ยมสำรวยศรัทธาของคุณละเอียดสวงขันและศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เขาไม่ได้รู้ว่าพุทธศาสนาคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธศาสนา แต่เราไปเข้าใจว่าพุทธศาสนาคือศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธคือพุทธศาสนา เราเข้าใจกันอย่างนี้ เราไม่ได้เข้าใจว่าพุทธศาสนาคือคำสั่งสอนของพระเจ้าคำสั่งสอนพระเจ้าคือสวากขาโตภควตาธัมโมคือธัมมะเราไม่ได้เข้าใจอย่างนี้ สับสนไหมครับ ถ้าเรายังเข้าใจพุทธศาสนาคือศาสนาพุทธ เราจะไม่ได้จากความเข้าใจอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเราเข้าใจพุทธศาสนาคือศาสนาพุทธเราจะไม่ได้ความเข้าใจอะไรอย่างนี้เลย มันเหมือนอะไรครับเหมือนคนกอดหีบกำปั่นไว้ ไม่เคยเปิดดูเลย กอดใครจะมาแตะไม่ได้ ของฉันของฉันของฉันแต่ไม่เคยเปิดดูเลยครับว่าข้างในมันมีอะไร ถ้าเราแปลว่าศาสนาพุทธคือพุทธศาสนา ถ้าเราแปลว่าพุทธศาสนาคือศาสนาพุทธเหมือนคนกอดหีบกำปั่นไว้ ไม่เคยเปิดดูเลย แปลสมัยที่ครับ ศาสนาพุทธคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าน่ะเรียกว่าศาสนาพุทธ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าตรงกับคำว่าสวากขาโตภควตาธัมโมแปลว่าอะไรครับ สวากขาโตภควตาธัมโม แปลว่าธัมมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ธัมมะคือคำสั่งสอนของพระเจ้าคำสั่งสอนของพระเจ้าคือพุทธ ศาสนา พุทธะแปลว่าพุทธเจ้าศาสนาแปลว่าคำสอน ทุกวันนี้เราไม่เข้าใจว่าพุทธศาสนาแปลว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า การเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็คือเผยแผ่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าการเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็คือเอาคำสอนพระเจ้ามาเปิดเผยเอาคำสอนพระเจ้ามาแผ่ให้คนทั้งหลายได้ดูได้เห็น นี่คือการเผยแผ่พระพุทธศาสนา แต่ทุกวันนี้เราเผยแผ่พุทธศาสนาทำอะไรก่อนครับ สร้างวัดก่อน สร้างกุฏิก่อนสร้างศาลาก่อน พอเสร็จสรรพแล้วตู้เย็นยังไม่มีแอร์ยังไม่มีพรมยังไม่มีปู นี่คือเผยแผ่พุทธศาสนาครับ นี่ผมฟังมานะฮะ ด้านการสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ซื้อตู้เย็นซื้อพรมซื้ออะไรใส่วัดนั่นคือ ทำให้พุทธศาสนาเจริญ เอาวัด เป็นตัวพุทธศาสนาพระเจ้าตรัสอย่างนี้หรือเปล่าครับ อะไรเป็นตัวศาสนาพุทธกันแน่อะไรเป็นตัวพุทธศาสนากันแน่ ถ้าเรายังไม่เข้าใจประเด็นนี้ ประโยคนี้ผมว่าการสนับสนุนของเราก็ผิดนะฮะ ทำไงเราจะเปิดมาดูให้มันชัดเจนหน่อยพุทธะแปลว่าอะไรครับ แปลว่าพระพุทธเจ้านะพุทธะนะศาสนาแปลว่าอะไรครับคำสั่งสอนเนี่ยพุทธศาสนาจึงหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คำสั่งสอนพระเจ้าตรงกับบาลีว่าสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าดังนั้นคำว่าพุทธศาสนากับคำว่าธัมมะจึงมีความหมายเหมือนกัน แตกต่างกันที่ภาชนะแต่อรรถะเป็นอันเดียวกันครับ พยัญชนะแตกต่างกันพุทธศาสนา นะกับธัมมะคือคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า มันก็แปลแล้วก็คืออย่างเดียวกันนะ นั่นเราทุกวันนี้หลงประเด็นเผยแผ่พระพุทธศาสนา ไปทำอะไร เผยแผ่พระพุทธศาสนาก็คือเอาคำสั่งสอนพระพุทธเจ้ามาเปิดเผย เอาคำสั่งสอนพระเจ้ามาแผ่ให้คนทั้งหลายได้ดูได้เห็น เราเข้าใจกันอย่างนี้หรือเปล่าถ้าเข้าใจอย่างนี้นั่นคือถูกต้อง ถ้าไม่เข้าใจอย่างนี้นั่นคือเกิดความเข้าใจผิดแล้ว ผมพบปัญหา ไม่ถึงกับสมัยก่อน ปีที่ผ่านๆมาเนี่ย นะ เขาทำอะไรกันนะครับชาวพุทธ รณรงค์ให้เอาศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแต่เขาไม่เคยแปลเลยนะครับว่าศาสนาพุทธคืออะไร ศาสนาพุทธคือพุทธศาสนา ใครเอาพุทธศาสนาไปบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญ มันก็เกิดสองฝ่าย ประชาชนส่วนหนึ่งจะเอาพุทธศาสนาบรรจุไว้รัฐธรรมนูญ ผู้นำก็บอกไม่ควรมาบรรจุไว้เพราะไม่ของบริสุทธิ์ เอาละฮะ นะขัดแย้งกัน แต่ผมฟังดูแล้ว มีคนเข้าใจว่าพุทธศาสนาคือศาสนาพุทธ ถ้าเราศาสนาพุทธไปบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญและอีกทุกๆศาสนาเขาจะทำไง ไม่เอาเกิดการ ไม่เห็นด้วย ปัญหานี้เกิดมาจากไม่รู้ว่าพุทธ ศาสนาคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไม่รู้ว่าคำสั่งสอนพระเจ้านั่นแหละคือพุทธศาสนา ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ก็เอาคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยมาบัญญัติให้คนเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดในกามซะเว้นซะ และให้ทุกคนมีเมตตามีความปรารถนาดีต่อกันไม่เบียดเบียนต่อกันซะจะขัดแย้งกันไหมฮะ แน่นอนครับ สันติสุขเกิดได้เพราะมีศีล ไม่เบียดเบียนแก่กันและกัน ไม่เบียดเบียน ชีวิตไม่เบียดเบียนทรัพย์ไม่เบียดเบียนความรักไม่เบียดความจริงใจไม่เบียดเบียนตนเองด้วยเหล้ายาสุรายาเสพติด นี่คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าครับ นี่คือคำสั่งสอนพระเจ้านี่คือพุทธศาสนาครับ ฉะนั้นเรา ต้องเรียนนะ อย่าเรียนแค่ศาสนาพุทธคือพุทธศาสนา พุทธศาสนาคือศาสนาพุทธอย่าเรียนแค่นี้นะพอแล้วไม่พอแล้วนะครับ ต้องเรียนสมัยพุทธะคือ พระพุทธเจ้าศาสนาคือคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าฉะนั้นพุทธศาสนาคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าคือพุทธศาสนาถ้าเข้าใจอย่างนี้ เราก็จะได้ไปเปิดดูต่อว่าพระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างไร พระพุทธเจ้าสอนให้เว้นจากทำบาปทั้งหลายทั้งปวงซะ ให้ทำกุศลทำความดีถึงพร้อม ให้ทำจิตใจให้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสซะเป็นพิษเป็นภัยไหมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเนี้ยเป็นพิษเป็นภัยไหมฮะ ไม่เป็นพิษเป็นภัยเลยทุกคนจะอ้าแขนรับอ้าแขนรับด้วยอะไรครับด้วยความรู้ถูกด้วยความเข้าใจถูกว่าพุทธะคือพุทธเจ้าศาสนาคือคำสอนพระเจ้าคำสอนเจ้าสอนว่าไงครับสอนให้ทำความดีสอนให้ละความชั่วสอนให้ทำจิตใจบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสนี่คือพุทธศาสนานี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า แม่ ทำไมให้ความรู้อย่างเงี้ยกระจายออกไปกระจายออกไป เอาละครับ ให้เราได้เข้าใจความเป็นจริงซะ และเราจะได้ช่วยกันเผยแผ่ความเป็นจริงเพราะคำสอนพระเจ้านะ จริงระดับสามัญ การจริงระดับอริยะ นะฮะจริงระดับอริยะจริงระดับสามัญ เรียนให้ครบ โดยเฉพาะพระเจ้าเผยแผ่ ความเป็นจริงระดับอริยะก่อนใช่ไหมฮะ นะ เอาต่อไปครับ นะกล่าวโดยตโยอัฏฐาคือการสาม การสาม การสามมีอะไรบ้าง การสามก็นับได้หลายในอุปาทะถีติภังคะก็ถือว่าเป็นการสาม เจตนา29ที่เกิดขึ้นในอดีตภพ นะ เป็นปัจจัยให้อุปาทานขันธ์ปรากฏ เจตนา29เป็นตัวกรรมนะฮะ เป็นปัจจัยให้อุปาทานขันธ์ ปรากฏขึ้น ในปัจจุบันภพ ชื่อว่าสังขารนี่คือคำอธิบายในย้อนหลังเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เห็นไหมเรียนผ่านมาแล้วก็ยังไม่จบอีกพุทโธ ทำไมไม่จบอ่ะ มันจบไม่ลง จบลงก็จบแล้ว อวิชชาก็จบแล้วอธิบายนะสังขารก็จบแล้ว พอมาถึงในบทที่10ภพเป็นปัจจัยแก่ชาติเท่านั้นเองนะครับ ต้องย้อนกลับไปพูดถึงเรื่องสังขารใหม่ เพราะภพมันเป็นสอง กรรมภพกับอุปาทิภพ กรรมภพได้แก่เจตนา29ส่วนสังขารก็ได้แก่บุพเจตนาใน29นั่นแหละ ต้องเอามาพูดให้ครบสมบูรณ์ตอนที่ว่าในเรื่องของภพ ในสังขารนะฮะเพราะสังขารมาเอาบุพเจตนานี่เจตนามีสามนี่ นะ บุพเจตนา มุญจะเจตนาอปรเจตนาเจตนามีสาม นั้นเราจำแนกซะ บุพเจตนานั่นคือ สังขาร สังขารในที่หมายถึง อวิชชาที่เป็นปัจจัยเกิดสังขารอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดบุพเจตนาเห็นไหมครับเพราะไม่รู้ความเป็นจริงจึงปรารภในการทำกรรม นั่นความปรารภในการทำกรรม นั่นบุพเจตนา เพราะตัณอุปาทานเป็นปัจจัยแก่ภพ อุปาทานเป็นปัจจัยแก่กรรมภพเห็นไหมกรรมภพตัวนี้หมายเอา มุญจะเจตนาอปละเจตนา ที่ในกรรม29นะ เป็นปัจจัยโดยมีอุปาทานเป็นปัจจัยให้เกิดกรรมตัวเนี้ย หมายถึงกรรม29นะครับ มีคำศัพท์ที่ทำให้เกิดความ ตึง จดเลยนะฮะคำไหนเรายังไม่รู้ ตั้งใจต้องให้รู้ให้ได้ อย่าปล่อยไว้ คำไหนเรายังไม่รู้ต้องหาทางรู้ให้ได้อย่าปล่อยไว้ ปล่อยไว้ก็เท่ากับเราเก็บอะไรไว้ครับเก็บความไม่รู้เอาไว้ใจเราไม่ต้องเก็บความรู้เอาไว้ทีครับ คำไหนไม่รู้ต้องทำให้รู้ให้ได้ แม้แต่คำอวิชชาที่เกิดไม่รู้ย้อนกลับใหม่ครับ ตำรามีนะ ตำรามี หรือไม่ก็ ตำรามันเล็กน้อยไปเอานี่พระไตรปิฎกเลย เอางั้นเลยดีไหม เอางั้นเลยดีกว่านะ เพราะฉะนั้น ฝากไว้ไง เรียนธัมมะเนี่ยจบยาก เพราะเราเอาจบในที่นี้ไม่ได้มาถึง เรียนจบ แต่เรามาถึงเข้าใจถึงจะจบ ถ้าไม่เข้าใจก็ยังไม่จบ เอาละ เบื้องต้นของเราก็ผ่านไป คำไหนที่ยังไม่เข้าใจขีดเส้นใต้ไว้หรือจดเอาไว้ นะฮะ มีสมุดสักเล่มหนึ่ง รวมไว้ คำนี้รู้แล้ว คำนี้ยังไม่รู้ ในปฏิจจสมุปบาท แล้วทุกคำเนี่ยเขาเกี่ยวโยงกันเหมือนลูกโซ่นะฮะ ทุกคำเกี่ยวโยงกันเหมือนลูกโซ่ นะ ลูกโซ่ห่วงที่หนึ่ง อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดห่วงที่สองคือสังขารสังขารก็เป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณลูกโซ่ห่วงที่สามวิญญาณเป็นปัจจัยแก่นามรูปนามรูปเป็นปัจจัยแก่สลายตนะสลายตนะเป็นปัจจัยแก่ผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยแก่เวทนาเวทนาเป็นปัจจัยแก่ตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยแก่ภพภพเป็นปัจจัยแก่ชาติโยงกันให้ได้ นี่คือคัมภีร์ชีวิตอย่างย่อนะครับ คัมภีร์ชีวิตอย่างย่อของคนทุกคนของหมู่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ สังสารวัฏคืออะไรฮะ ท่องเที่ยวอยู่ในการมีขันธ์ห้าสังสารวัฏคือขันธ์ห้านะครับ พ้นจากขันธ์ห้าไม่ได้ พ้นจากขันธ์ห้านี่ก็ไปโผล่ขันธ์ห้าชุดโน้นพ้นจากการชุดมาโผล่ขันธ์ห้าชุดโน้นอีกต่อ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 กันไปเนี่ยไอ้ความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันไม่ขาดสายของขันธ์ห้านี่แหละเรียกว่าสังสารวัฏสังสาระหมายถึงขันธ์ห้าวัฏฏะแปลว่าวนวนอยู่กับการมีขันธ์ห้า นะ มีแล้วก็หมด หมดแล้วก็มี มีแล้วก็หมดหมดแล้วก็มีอยู่อย่างนี้นะฮะ ตอนนี้มีขันธ์ห้านะฮะ วันใดวันหนึ่ง หมด หมดแล้วทำไมครับใส่เตาเผา หรือไม่ก็ฝังดินไปเลย บางคนทุเรศขอโทษ โยนน้ำไปเลย ต้องมีมูลนิธิมาช่วยขนขึ้นจากน้ำใส่เตาเผาอีก นั่นคือมีแล้วก็หมด ตอนนี้มีแล้วหมดไม่ได้หมดไปเลยนะฮะ หมดแล้วมีอีก <laughs> ความหมดเป็นปัจจัยให้เกิดมี มีก็เป็นปัจจัยเกิดหมดหมดก็เป็นปัจจัยเกิดมีเป็นอยู่อย่างนี้ จึงเรียกกันว่าสังสารวัฏนะ เรียกว่าสังสารวัฏครับ เจตนา29ที่เกิดในปัจจุบันภพนี้ซึ่งเป็นปัจจัยให้อุปาทานขันธ์ปรากฏขึ้นอนาคตภพนั้นชื่อว่า กรรมภพไม่ได้จดไว้หรือตรงนี้ อะไรเรียกว่ากรรมภพ เมื่อกี้เขาพูดแล้วนะฮะเจตนา นะเจตนานะ เจตนาที่เป็นปัจจัยให้เกิดขันธ์ห้าชุดใหม่ เจตนาเป็นปัจจัยเกิดขันธ์ห้าชุดใหม่เราเรียกกันว่ากรรมภพ ขันธ์ห้าชุดใหม่ที่เกิดจากเจตนาเรียกว่าอุปัติภพ โอ้ต้องไปนั่ง ไม่ถึงกับเข้าฌานแล้วนะฮะไปนั่งหลับตาระลึกถึง ขันธ์ห้าชุดนี้ เป็นปัจจัยให้เกิดคิดทำกรรมดีเป็นไปเกิดคิดทำชั่วนะขันธ์ห้าชุดนี้เป็นอุปัติภพนะ แล้วก็กรรมดีกรรมชั่วที่ทำขึ้นมาก็เป็นกรรมภพ พอสิ้นขันธ์ห้าชุดนี้กรรมภพที่ทำไว้ก็เป็นปัจจัยเกิดอุปัติภพเกิดขันธ์ห้าชุดใหม่อีกลองไป ไตร่ตรองนะฮะ พิจารณาให้ถี่ถ้วนที่เราจะเห็นว่า ปฏิจจสมุปบาท นะ สิ่งหนึ่งมีอีกสิ่งหนึ่งก็ต้องมี ธรรมะที่เป็นปัจจัยแก่กันและกัน อันนี้เป็นอารมณ์ของ ญาณที่สองนะฮะ อันนี้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาญาณที่สองนะครับของผู้มีปัญญา อารมณ์ของวิปัสสนาญาณที่สองคือเรื่องของปัจจัย ญาณที่หนึ่งนามรูปปริเฉทญาณ รู้แจ้งชัดว่านี่คือรูปนี่คือนามนี่ญาณที่หนึ่งนะฮะ ตามรู้รูปตามรู้นามไปมากขึ้นมากขึ้นเห็นชัดว่ารูปนี้มีปัจจัยนามนี้ก็มีปัจจัยทั้งรูปทั้งนามนี้ก็มีปัจจัยปัจจัยของรูปปัจจัยของนามคืออะไรครับ อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารนะชุดนี้นะ ขันธ์ห้าชุดนี้มีอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารสังขารก็เป็นปัจจัยเกิดวิญญาณวิญญาณก็เป็นปัจจัยเกิดนามรูป ตามรูปไป ก็จะปรากฏว่า ทั้งนามทั้งรูปชุดนี้เป็นไปตามกฎแห่งปฏิจจสมุปบาท นี่อารมณ์ของญาณที่สองนะครับปัจจยปริคหญาณ ปัจจยปริคหญาณครับ ที่จะรู้แจ้งความเป็นจริงในอริยสัจธรรมขั้นปฏิจจสมุปบาทนี่นะ เป็นของญาณที่สอง นะ อ้าว คงจะเป็นที่เข้าใจแล้วนะครับ อีกในหนึ่งอ้าวยังไม่จบอยู่ดี อีกในหนึ่งบุพเจตนาที่เกิดขึ้นก่อน การกระทำกุศลอกุศลชื่อว่าสังขาร นะฮะการกระทำกุศลอกุศลชื่อว่า สังขารนั่นหมายเอาบุพเจตนา ที่เกิดก่อนการกระทำกุศลอกุศลนะครับ พูดแล้วพูดอีกเขียนแล้วก็เขียนอีก เขียนจนเมื่อย เขียนจนทั้งจำได้พอจำได้ก็เลิกเขียนเลย จดเอาไว้ช่วยจำนะครับ จดเอาไว้ช่วยจำ จำเอาไว้ช่วยเข้าใจ เข้าใจเอาไว้ใช้ เข้าใจเอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้ทำอะไรฮะ เข้าใจเอาไว้ใช้ลดกิเลสละกิเลสประหารกิเลสทำลายกิเลสครับ ประโยชน์ของการเรียนธรรมะอยู่ที่ตรงนี้ นะฮะ สุจิปุริ <laughs> ต้องใช้หลักฮะสุ <laughs> ฟัง สุตามยปัญญา <coughs> จิก็คือจิตคิดพิจารณาตาม ลิ <coughs> ปุตคือปุจฉาเดี๋ยวให้ถามนะ ปุจฉา <coughs> ลิก็คือลิขิตลิขิตก็คือเขียน จดบันทึกไว้ สี่ประการนี้เป็นหัวใจของนักปราชญ์ เขาบอกให้เสกคาถากินข้าวทุกวันปัญญาดี ไปมัวหลงเสกโดยที่ไม่รู้ไม่เข้าใจกินยังไงมันก็ไม่เกิดปัญญาครับ นั่นส่วนมากแล้วเนี่ยเราไปทุ่มเทกับการจำ ส่วนมากแล้วเราไปทุ่มเทกับการสวด เราไม่ได้ทุ่มเทกับการเรียนไม่ได้ทุ่มเทกับการหาความเข้าใจ แต่ก่อนนี้ผมมีคาถาอยู่บทหนึ่ง คุณพ่อบอกให้เสกข้าวกินทุกวันและปัญญาดี <coughs> โอ้โห พอรู้ว่าเสกข้าวคือปัญญานี่ขยันท่อง เอาไหมจะบอกให้ เดี๋ยวนี้ชักเริ่มขี้เกียจไม่ค่อยได้เสกแล้วครับ เพราะรู้ว่าการสวดการเสก นะมันไม่เกิดปัญญา แต่การเรียนการรู้เนี่ยเกิดปัญญาเรียนเนี่ยรู้พอเรียนไปเรียนมารู้คาถาเปิดแปลคาถาได้เลยไม่ได้ใช้เลย <laughs> ไม่ขอก็จะให้นะ เพราะใช้มานาน ก่อนจะกินข้าวคำแรกเนี่ยพ่อบอกให้เสกข้าวซะก่อนนะลูก เอาเราก็ทำ นะ คาถามันยาวสักโกโอสถังพุทธโคสาธรรมลังกาสิงหภาษาพุทธปัญญาประสิทธิเม อิสวาสุสุสวาอิ โอ้โหท่องจะจำได้นะ จดทันไหมฮะ <laughs> ไม่ทัน เอาสักโกโอสถังพุทธโคสาธรรมลังกาพุทธพันพุทธปัญ ผิดแล้วสักโกโอสถังนะ สักโกโอสถัง พุทธโคสาธรรมลังกา สิงหภาษาพุทธปัญญาประสิทธิเม
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณแม่ปราณีบุญยฤทธิ์รับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณแม่ปราณีบุญยฤทธิ์มาณโอกาสนี้แล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณประเทืองมิรินทางกูลศรัทธาของคุณรัตนายิ้มสำรวยศรัทธาของคุณละเอียดสวงขันศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณแม่ปราณีบุญยฤทธิ์และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหา อะไร ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย